ต้นจันทร์ต้องถ่าย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ
อ๋อต้นจันทร์อ๋อนี่ไงนาต้นจัน
มันจะมีดอกสีม่วงเล็กๆครับผม
เรียกว่าบ้านนาต้นจันทร์ไง
อ่า
จะเป็นดอกสีม่วงเล็กๆออกช่วงเดือนเมษาครับผมออกได้ไม่ถึงอาทิตย์ก็จะร่วงเลย
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้ครับผมมีห้องน้ำอยู่ข้างบนเลย
อืมบ้านต้นไม้
สวยอะข้างบน เป็นบ้านต้นไม้เป็นต้นไม้
อืมแม่บัวคำแม่บัวคำโฮมสเตย์โชว์นี่
พี่ได้ก่อนเก่งกว่าป้าปออีก
เออ
เก่งกับป้าปออีกนะ ป้าปอเห็นไหมคะยากป้าปอทำได้เปล่า
ไม่ได้
ว้าวเน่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 
เออ
เอาใหม่
เอาไป
อาจารย์ อาจารย์ดีใจ เออโอ้ยของเล่นได้
เออ
อาจารย์ได้ พอได้เปล่า
ไม่ได้
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว มีทุเรียน
เดี๋ยวเราไปซื้อข้างทางแล้วกัน
เออ
เนี่ยซื้อไปแล้วข้างทางกลับ ถึงใช่ไหม
โรงเรียนบ้านนาต้นจัน
ต้นจันทร์นะ
อ๋อครับ
ต้นจัน
โอเค ต้นจัน
เขาไปย้อมผ้าพี่
อ๋อ โอเค